สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Kia Grand Carnival แล้วไฟเบรกดวงที่ 3 แตกนะครับ คลิปนี้ผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ไม่ยากนะเราสามารถทำเองได้นะครับ สั่งของมาแล้วมาเปลี่ยนได้ สอนแบบละเอียดแบบจับมือทำเลยนะครับทำไม่ได้ทักมาถามผมได้นะ ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ไขน็อตออกหมดแล้วนะ แล้วก็ดึงสายน้ำออกให้ดูอีกทีนึงก่อน พอดีเมื่อกี้มือเดียว สายน้ำดึงออกได้เลย เอาไฟออกมาด้วย นี่นะ สายน้ำดึงสายออกได้เลย แล้วก็ปลั๊กดึงออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วปิดมันลงมา มั่นใจนะว่าไขน็อตออกหมดแล้วนะครับ จับมันงี้เลย เรียบร้อย นี่ เห็นไหม โคมไฟเนี่ยยึดน็อตอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวตอนถอดเนี่ยจะไขน็อตออก แล้วก็ร้อยสายกลับไปนะ แต่ว่าหาเชือกมัดไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะร้อยกลับมายาก ตรงนี้นะไป เดี๋ยวเราตัดอันนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ไขน็อต ระวังนะ ตัดระวังนะ อย่าให้โดนสายน้ำนะรั่วนะครับ เทปมาสายไฟด้วย ทีเดียวเลย อ่ะนี่เดี๋ยวเราผมเอาสายไฟเนี่ยเดี๋ยวพันไว้ก่อน เวลาดึงเข้าไปมันจะได้วิ่งเข้าไปด้วยกัน เวลาออกได้เอาออกง่ายๆ แน่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห ออกแล้ว นั่นตัวเดียว โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็ นี่ ดันมันออกไปข้างหน้านะครับ เอาพลาสติกมางัดดีกว่า น่าจะติดกาวหรืออะไรสักอย่างข้างบน เดี๋ยวพลาสติกมาแทงหลัง โอเคหลุดละ สายไฟก็ดึงไปครับ ค่อยๆค่อยๆ โอเคนะ เนี่ยไม่มีสายนี่ละดึงยากเลยทีนี้ ของใหม่ครับ นี่ มัดไว้ อันนี้ต้องมัดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพอเราดึงอ่ะมันจะมีแรงละเมื่อกี้เราลากไปมันไม่ได้มีแรงดึงไงแต่ตอนนี้เราใช้สายเส้นนี้ดึงอ่ะมันจะมีแรงดึงละ ต้องมัดไว้ให้แน่นหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้มัดไอ้เทปนะ ที่ผมแค่ใส่สายเข้ามาเฉยๆ อ่ะส่งเข้ามาครับ โอเคขึ้นมาละ ส่งสายเข้ามาข้างในครับแล้วก็ ดันเข้ามา อึ๊บดันเข้ามาให้เข้าล็อกนะแล้วก็ไขน็อตไว้ เรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยแล้วรถวนกลับมาแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปใส่บนรถกัน เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เขาก่อนนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครแกะหรอกมีแต่เราเนี่ยแหละแกะมาก็เช็ดซะหน่อย นะ เนี่ยไอ้ที่ตรงขอบเนี่ยเช็ดให้สะอาดสะอาดนะเดี๋ยวเผื่อน้ำมันจะเข้านะ เนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอา มาใส่ครับ ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนะ ฝากไว้ก่อน ฮึบ อันนี้ลงไปในรูก่อนนะครับ ส่งมันลงไปก่อนแล้วก็ ใส่ไปเสร็จแล้วเราก็ยก ไม่ต้องกลัวมันหล่นนะไม่หล่นลองแล้ว เอาขึ้นเอาลงหลายรอบแล้วไม่หล่นเมื่อกี้ลืมสอน ตอนที่จะแกะชิ้นนี้ออกมานะมันดึงได้ คันนี้ผมเคยไปทำไอ้นี่ไว้แล้วนะคลิปสอนตอนอุ๊ย โอ้โหแม่นซะด้วย เดี๋ยวไปเอาน็อตใหม่ให้ ล่วงลงไปข้างล่างเลย นี่นะท่อแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะแล้วก็เสียบปลั๊กเดี๋ยวผมไปเอาน็อตก่อน ไขเข้าไปก่อน ไขข้างในให้แน่นก่อนนะครับ นะ เสร็จแล้วเราเอาฝาเนี่ยปิดเข้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมเสียบปลั๊กกล้องนะ นี่ปิดเข้าไปได้เลย ยัดสายกันไปนิดนึงเนี่ย เรียบร้อยเสียบแล้วเสียบแล้วแล้วก็เมื่อกี้น็อตตัวที่ผมทำร่วงไปนะผมไปหาในบ้านมาแล้วมีสีดำเหมือนกันเลย นะเหลืออีก2ตัวนะครับไขข้าง ใส่เข้าไปในหัวก่อนแล้วค่อยไขนะเอามือ แหย่เข้าไปมันชอบร่วง แต่ถ้ามันร่วงอยู่ข้างในมันจะหนวกหูนะก้องแก้งก้องแก้งอยู่ข้างใน ข้างนี้อีกอันหนึ่งครับ โอเค นะเสร็จแล้วก็ลูกยางปิด ลูกยางหน้าตาเหมือนกันซ้ายขวาข้างไหนก็ได้
ลองเบรกลองเบรกให้หน่อยเหยียบเบรกให้หน่อย
ลองเบรกหน่อย
เบรก ฉีดน้ำ
<laughs> ลองเบรกหน่อย
ลองเบรกฉีดน้ำ
เรียบร้อยนะยังไม่ได้แกะติ๊กนี่ออกเลยเอาแกะก่อน โอเค
น้ำหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนใบปัดด้วย เคยใช้ไหมนะฉีดน้ำหลังอ่ะ
โอเคออกโอเคโอเค
เรียบร้อยครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ